สวัสดีนักเรียนวันนี้พบกันอีกเช่นเคย ในรายการแคนคูลัส พาเพลิน เอ่อ แคนคูลัสตอนที่สามสิบเก้าเนาะต่อจากคราวที่แล้ว เป็นการหาอินทิเกรตหรืออนุพันธ์โดยไม่จำกัดเขต ต่อไปนี้ก็จะเป็นแบบจำกัดเขต นักเรียนก็ใช้เอกสารอันเดิม เปิดไป ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน้านี้ หัวข้อสิบสองปริพันธ์จำกัดเขต ปริพันธ์จำกัดเขต <coughs> ก็ดูในเอกสารไป ก็จะดูเอาที่พอเข้าใจเนาะอะไรที่เข้าใจยากๆก็ผ่านไป เอ่อ ปริพันธ์จำกัดเขตในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างปฏิยานุพันธ์ และพื้นที่ใต้กราฟมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนจะเห็นว่านี้มีแกน x นี้แกน y นะมีเส้นกราฟ y เท่า fx ขอบเขตจาก a ถึง b นะแล้วก็เราลากลงมางี้ ใต้เส้นกราฟเนี่ยจาก a ถึง b ก็จะมีพื้นที่แรงเงาอันนี้เรียกพื้นที่ใต้เส้นโค้ง นี่เหมือนกันใช่ไหมพื้นที่ใต้เส้นโค้งระหว่างเส้นโค้งกับ ขอบเขต a ถึง b นะ ก็เป็นฟังก์ชันนะต่อเนื่องช่วง fx มากกว่าเท่ากับศูนย์ บนช่วงปิดจาก a ถึง b เรียกพื้นที่ส่วนที่แรงเงาบริเวณที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้ง นี้ แกน x นะแกน x ก็คือแกน x นี้เส้นตรง x a ถึง b x a x เท่ากับ b เส้นตรงนี้ นะว่าเป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟ y x จาก a ถึง b นะ ทีนี้รูปต่อไปมันจะเป็นพวกแท่งๆพิจารณาหาพื้นที่โดยใช้พื้นที่นี้ถ้าทำเป็นย่อยๆจะเป็นแท่ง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  เราหาพื้นที่แต่ละแท่งแล้วก็เอามาเป็นผลบวกกันซึ่งก็จะเป็นใช้สูตรนี้เนาะ ซึ่งนักเรียนก็ไปดูเองแล้วกันนะมันอาจจะเข้าใจค่อนข้างเข้าใจยากเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ผ่านไปตอนสอบไม่ได้ออกสอบตรงนี้ อ่ะต่อไปเปิด ไป เล่นเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลย นะ เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ทฤษฎีบทมูลหลักแคลคูลัสนะ ทฤษฎีบทมูลหลักแคลคูลัส กำหนด f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ab ตั้ง a ถึง b นะตั้งแต่นะ ตั้งแต่ x เท่ากับ a ไปถึง x เท่ากับ b f ตัวใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของ f แล้ว อินทิเกรตจาก fx dx เท่ากับ fb ลบ fa อันนี้เป็น เป็นทฤษฎีมูลหลัก นะ ทีนี้ ทฤษฎีมูลหลักของแคลคูลัสนี่นะแทน f b และ fa เขียนสัญลักษณ์ fx แล้วขีดจาก a ถึง b เนี่ยนะ ถ้าเราให้ ปฏิเอ่อ f prime x อนุพันธ์ของอันนี้เท่าเท่ากับ fx นะเพราะอินทิเกรตพออินทิเกรต fx จะได้ f f fx เดิมใช่ไหม ก็อินทิเกรตตรงนี้ออกมาก็จะได้ fx ขอบเขตจาก a ถึง b ก็ fb ลบ fa เงี้ยอันนี้เป็นสูตรที่จะใช้นะ อ่ะเราเอาสูตรมาใช้ไม่มีอะไรมากนะ ก็อันนี้ก็แล้วกันเป็นหลักใหญ่เพราะนั้นอินทิเกรต อินทิเกรตสรุปได้ว่าอินทิเกรตจากขอบเขตจาก a ถึง b fx dx ออกมาจะเท่ากับ f ของ b ลบด้วย f ของ a แค่นี้เอง สูตรที่ใช้ ประจำตรงนี้ ทีนี้สังเกตดูเวลาเราใช้ เรื่องอินทิเกรตตรงนี้ค่าตัว c เราก็ไม่ต้องคิดเพราะว่า บวก c กับลบ c ตรงนี้มันจะมันจะหมดหมดไปนะ บวก c แล้วเนี่ยลบลบ c บวก c ลบ c จะหมดไป ก็คิดค่า c ค่าคงตัวก็ไม่ต้องคิด อ้าว <coughs> นักเรียนมาดูตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างที่สอง อืม ตัวอย่างที่สอง ไม่ยากนะแบบ เรื่องนี้ไม่ยากเรียนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ให้หาอินทิเกรตจากหนึ่งถึงสามสังเกตตัวล่างนี่เป็นขอบเขตเราเรียกว่าขอบเขตล่าง ขอบเขตล่างอันนี้เรียกขอบเขตบน นะ จากหนึ่งถึงสาม สาม x กำลังสองลบสอง x บวกห้า dx ใส่อินทิเกรตเข้าไป ปกติเราปกติอินทิเกรต สาม x กำลังสองใช่ไหม ก็ได้สาม สาม x กำลังสามส่วนสามลบสอง x กำลังสองส่วนสองบวกด้วยอินทิเกรตห้า dx ก็ได้ ห้า x ใช่ไหม มาจากสูตรอินทิเกรต x กำลัง n dx ทวนให้หน่อยเท่ากับ x ยกกำลัง อินทิเกรต x กำลัง n dx เท่ากับ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง แล้วบวกด้วยค่าอะไรค่า c ใช่ไหมแต่ค่า c คราวนี้ ไม่ต้องคิดเพราะเดี๋ยวลบกันแล้วค่า c ก็หมดไปจึงไม่ต้องไม่ต้องใส่ค่า c ก็ต้องไม่คิด ค่า c นะไม่คิดค่า c อ่ะ <coughs> อันนี้จำกัดเขตก็ออกมาก็ขีดเส้นตั้งแต่หนึ่งถึงสามมันก็คือ นี้ก็ได้เป็น x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก ห้า x ขอบเขตเท่า สามหนึ่งถึงสาม เท่ากับ f ของสามตั้งลบด้วย f ของหนึ่ง f ก็คือฟังก์ชันอันนี้ใช่ไหมฟังก์ชันนี้แหละ f ของสามก็สามไปแทน สามแทนก็เป็น x อ่าสามกำลังสามสามกำลังสาม f สามกำลังสามเนาะ ลบสามกำลังสองบวกห้าคูณด้วยสามอ่าคืออันนี้ f ของสามฟังก์ชันของสามลบ f ของหนึ่งเอาหนึ่งไปแทนในนี้ ในฟังก์ชันนี้ก็ใส่วงเล็บถ้าเพราะมันมีหลายตัว ก็เป็นหนึ่งแทนที่ x ด้วยหนึ่งกำลังสามลบ x กำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองบวกด้วย ห้า x ก็คือ ห้าคูณหนึ่งอ่า ก็หาค่าออกมาเท่ากับ สามกำลังสาม สาม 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 สามกำลังสาม สามคูณสามตัว สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็ได้เป็นยี่สิบเจ็ดลบเก้าบวกด้วยสิบห้า อ่าพวกหนึ่ง หนึ่งกำลังสาม หนึ่งคูณกับสามตัวหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งลบ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งบวกด้วยห้าอ่า ก็หาค่ามาแต่ละวงเล็บ ยี่สิบเจ็ดลบเก้าเหลือสิบแปด สิบแปดบวกห้า สิบแปดบวกห้าก็เป็นเท่าไหร่ สามสิบสามเนาะ เนี่ย ยี่สิบเจ็ดลบเก้าเหลือสิบแปด สิบแปดบวกกับห้าได้เป็นสิบ สิบแปดบวกกับห้า ได้เป็นสามสิบสามลบ บวกหนึ่งลบหนึ่งหมดไปก็ลบห้าใช่ไหม สามสามลบห้าคำตอบก็เท่ากับยี่สิบแปด อ่า ก็ได้พื้นที่ยี่สิบแปด หน่วยตารางหน่วย ขอบเขตตั้งแต่หนึ่งถึงสามเนาะ อ่ะผ่านเนี่ยก็ได้แค่นี้เอง ต่อไป นะ ก็ ขีดเส้นใต้ แวบ ต่อไปดูตัวอย่างที่สามเนาะ ให้ไปเติมเองได้ไหม ครับเติมไปเลย เนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีแบบหัดแล้ว เติมอย่างที่สาม นี่ตัวอย่างที่สองไปแล้วนี่ตัวอย่างที่สามเนาะ อย่างที่สาม ให้หาอินทิเกรตตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่งนะ ฟังก์ชันนี้แล้วก็ dx ก็อินทิเกรตธรรมดา x กำลังสามก็เป็น x กำลังสี่ส่วนสี่บวกอินทิเกรต x กำลังสอง x กำลังสามส่วนสามลบสอง x กำลังสองส่วนสองใช่ไหมบวก อินทิเกรตหนึ่ง dx ก็คือบวก x ไม่ต้องมี c ไม่ต้องบวก c ขอบเขตตั้งแต่ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ก็ใส่ในขอบเขตตั้งแต่ลบหนึ่งหนึ่งอันนี้เรียกขอบล่าง อันนี้เรียกขอบบน อ่ะ ก็ทำออกมาอันนี้ยังทำได้ใช่ไหมก็เป็น x กำลังสี่ส่วนสี่บวก x กำลังสามส่วนสามบวกสองต่อสองกันไปก็เอ้ยเป็นลบสิเนาะ ต้องเป็นลบ ไม่ใช่บวก หารกันก็ลบ x กำลังสองแล้วบวกด้วย x ขอบล่าง ขอบบนก็ลบหนึ่งถึงหนึ่ง สังเกตตัวตัวนี้น้อยใช่ไหมลบหนึ่งถึงหนึ่งก็คือลบหนึ่งทางซ้ายหนึ่งทางขวาอันนี้อันนี้น้อยอันนี้มาก จากน้อยไปหามาก เอาแทนฟังก์ชันนี้เท่ากับฟังก์ชันของหนึ่งตั้งบนลบด้วย f ฟังก์ชันของลบหนึ่ง ตัวบนลบตัวล่าง f ข้อหนึ่งก็หนึ่งไปแทนในนี้ ก็อะไรอ่ะก็ได้เป็นแทนด้วย x แทนด้วยหนึ่ง หนึ่ง กำลังสี่ส่วนสี่ บวกหนึ่งกำลังสามส่วนสามลบ หนึ่งกำลังสองบวกด้วยหนึ่ง ลบ เอาลบหนึ่งไปแทนลบหนึ่งยกกำลังสี่ส่วนสี่ใช่ไหม บวกลบหนึ่งกำลังสามส่วนสามลบด้วยลบ หนึ่งกำลังสองบวกด้วยลบหนึ่งอ้าว ก็ทำนี้ออกมา ค่อยๆทำทีละขั้นตอน ลบหนึ่งกำลังสี่ได้หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ บวกหนึ่งส่วนสามลบ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งบวกหนึ่งใช่ไหม ลบ ลบหนึ่งกำลังสี่เนื่องจากกำลังเป็นคู่ก็ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิม ลบหนึ่งกำลังสามกำลังคี่ก็นี้ได้แค่เป็นลบหนึ่งส่วนสาม ลบด้วยลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งใช่ไหม บวกด้วยลบหนึ่งลบหนึ่ง เราทำที่วงเล็บก็ได้ ตรงนี้จะเห็นว่า ลบหนึ่งบวกหนึ่งหมดไปเนาะ ก็ได้เป็นเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสามใช่ไหม ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสาม นะ หนึ่งสี่บวกหนึ่งสาม ลบ หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสอง ก็หามาแต่ละวงเล็บกันแล้วเอามา เอ่อ มาลบกัน โครโนสิบสอง ได้เป็นสามบวกสี่ใช่ไหม ลบโครโนคือสิบสอง สี่หารสองได้สามครั้งสามสามหารสิบสองได้สี่ครั้งถึงได้สี่ สิบสองคูณนี่ไปเลยสิบสองลบเอาไปคูณสองสิบสองสองเท่าไหร่ยี่สิบสี่ไปเลย เท่ากับ ตัวหน้าสามบวกกับสี่เป็นเท่าไหร่เจ็ดส่วนสิบสองลบ ข้างในนี้ ลบสาม สามลบสี่ลบยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่กับลบสี่เป็นลบยี่สิบแปดบวกสามก็เหลือลบยี่สิบห้าก็เป็นลบยี่สิบห้าส่วนสิบสองเนาะ ทำต่อมา เจ็ดส่วนสิบสอง ลบลบเป็นบวกสิบห้าส่วนสิบสอง ทำต่อมา เจ็ดบวกกับสิบห้า เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสอง ส่วนสิบสองแปดส่วนสาม กูต้องผิดตรงไหนแล้วเนี่ย ผิดตรงไหนผิดตรงไหนคำตอบมันแปดส่วนสามไม่ได้เท่านะ เอเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าจะผิดตรงไหนก็แห่งถ้าคิดตัวเลขผิดมันก็จะผิด นะ ลบล่างลบบวกแทนไปแล้ว ตัวนี้เอาลบไปแทนเช็คหน่อยนะ ลบหนึ่งกำลังสี่ส่วนสี่บวกลบหนึ่งกำลังสองส่วนสาม ลบด้วยลบหนึ่งกำลังสอง ลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งส่วนสาม ลบลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งถอดไปลบหนึ่ง ลบหนึ่ง อืม นี่ถ้าเราถอดวงเล็บมาเลยได้ไหมนะ ถอดออกมาเลย ถอดมาเลยเพราะถอดวงเล็บข้างหลังอ้าว ดูก่อนนะดูต่อ ครูขอเขียนต่อตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตัวหน้าหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งสามก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสาม ลบเอาลบคูณเข้าไปก็เป็นลบหนึ่งส่วนสี่ ลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสาม ลบคูณลบเป็นบวก บวกสองนะ ทีนี้ เกตดู บวกหนึ่งสี่ลบหนึ่งสี่หมดไป หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามกลายเป็นเท่าไหร่ เออง่ายกว่าเยอะเลยเนาะ หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งสามกลายเป็นสองส่วนสามบวกด้วยสอง คอรนอสาม เอ่อได้สองสามห้าสามหนึ่งข้างหนึ่งสองได้สองสองสามหก หกบวกสองเป็นแปดส่วนสามโอ้ง่ายกว่าเยอะ อ่าบางครั้งก็ดูว่าจะทำแต่ละวงเล็บหรือจะถอดออกมาเนี่ย ถ้าเกตดูถ้าถอดแล้วมันจะมีตัวที่ลบกันลบกันอะไรมันจะ หมดกันไปก็ง่ายขึ้นนะ อ่าก็ตรงแล้ว เป็นตัวอย่างที่สามขีดเส้นใต้ เออ อ่าที่ก็มาดูแบบหัดไปเลย ทุกคนดูแบบหัด นะ แบบหัดที่ สิบสองจุดหนึ่ง ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อ่า มีไม่กี่ข้อเนาะหกข้อนะ อ่ะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งอ่ะประเดิมง่ายๆก่อน นี่ทำไปเลยเนาะ อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่ง ออกมาอินทิเกรตออกมาได้อะไรอินทิเกรต x กำลังสอง dx ก็ได้เป็น x กำลังสามส่วน สองบวกหนึ่งเป็นสามใช่ไหมลบสอง x กำลังสองส่วนสอง บวกอินทิเกรตสาม dx ก็คือ สาม x ตามหลักต้องบวก c ใช่ไหมที่บอกไม่ต้อง นะไม่ต้อง ขอบเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งขอบล่างศูนย์นี่เป็นหนึ่ง เอาทำเป็นฟังก์ชันสองฟังก์ชันตั้งลบกันใช่ไหม เอา เอฟ บี ลบ เอฟ เอ อันนี้คือตัว B อันนี้คือตัว A ตัว A บนลบล่างเอาตัวบนลบตัวล่างก็เอาหนึ่งไปแทน หนึ่งยกกำลังสามส่วนสามลบสอง สองส่วนสองก็ไปครับเป็น x กำลังสอง x กำลังสองก็คือ หนึ่งกำลังสองบวกสามคูณหนึ่ง ลบศูนย์แทนหมดเลยศูนย์ลบศูนย์บวกสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ นะตกลงอันนี้ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งบวกสามลบด้วยอะไรศูนย์ เออ ก็ได้แล้ว นะอ่ะ หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งบวกสามก็ได้เป็น เหลือสองใช่ไหม สองหนึ่งส่วนสาม สองส่วนสามพลนสามสองสามหนึ่งบวกสองคูณสามเป็นหกคำตอบก็คือเศษเจ็ดส่วนสามนั่นเอง ตอบ อ่าตรงคำตอบนี้เลยโอเค นะผ่านข้อหนึ่งง่ายๆ ข้อหนึ่งง่ายๆเส้นใต้ปรืด ได้ไปแล้วหนึ่งข้อ อ้าว ทีนี้บางข้อที่ครูจะขออธิบายเนี่ยข้อสองนี่ก็ไปทำเนาะ ข้อสาม ข้อสามมีรากเนาะมีรากที่สอง เอ่อต้องเปลี่ยนฟอร์มรากเป็นลบยกกำลังนะขอบเขตตั้งเท่ากับขอบเขตตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ หนึ่งส่วน square root x ก็คือหนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม dx เปลี่ยนฟอร์มซะก่อนเกตจากหนึ่งถึงสี่ x ขึ้นไปข้างบนเป็น x กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง dx ใช่ป่ะ ให้เข้ารูปฟอร์ม x กำลัง n ไง อินทิเกรต x กำลัง n อย่าลืมว่าเราใช้สูตรอินทิเกรต x กำลัง n dx นะได้เท่ากับ n เอา x กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง บวกด้วย c แต่ทีนี้ c เราไม่ต้องคิด ในสูตรที่เราเรียนมาแล้ว เอา x กำลังลบหนึ่งสองก็เท่ากับ x กำลังหนึ่งส่วนสองบวกด้วยหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งก็คือ n คือลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยหนึ่ง บวก c ไม่ต้องใส่ ขอบเขต ตั้งแต่เท่าไหร่หนึ่งถึงสี่ใส่หนึ่งถึงสี่ นะแค่นี้เอง อ้าวก็ทำต่อ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งทำตรงนี้ มีหนึ่งลบสักครึ่งก็เหลือครึ่งใช่ไหมก็เป็น x กำลัง หนึ่งส่วนสอง ส่วนตัวล่าง หนึ่งลบครึ่งก็เหลือหนึ่งส่วนสองขอบเขตตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ อ่า ทำต่อนะขอแบ่งตรงนี้ เท่ากับ อ่าลงมาตรงนี้เท่ากับ x หนึ่งส่วนสองก็คืออะไรเอง square root x ใช่ไหม หนึ่งส่วนสองกลับเป็นสองส่วนหนึ่ง ก็ได้สอง square root x ขอบเขตตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่บางตำราก็ไม่ใส่ขีดเส้นตรงนี้ก็ใส่หนึ่งสี่เลยนะก็ได้ เพราะนั้นเท่ากับฟังก์ชันสองฟังก์ชันตั้งลบกันใช่ไหม ลบกัน เอาตัวบนมาแทนฟังก์ชันบวกก็เป็นสอง square root x x แทนด้วยอะไรสี่ ลบด้วยสอง square root x x แทนด้วยหนึ่ง ก็ทำออกมาทำต่อไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว สอง square root รากที่สองของสี่ก็คือสอง square root ของหนึ่งคือหนึ่งก็คือสอง สอง สอง สี่ สี่ลบสองหรือ สี่ลบสองก็เหลือสองเป็นคำตอบ อ้าวแค่นี้เอง นี่ทำให้ดูข้อที่สามเนาะ ข้อที่สาม ขีดเส้น ปรืด เส้นกระดกหน่อยด้วยนี่นะ อืม ลบซะหน่อย นะสองข้อแล้ว สำหรับข้อนี้ข้อที่สี่นักเรียนต้องปรับอันนี้ก่อนนะเอากำลังสองคูณเข้าไปก่อน เกรดลบหนึ่งถึงหนึ่งเอา x กำลังสองคูณเข้าไปได้เป็น สี่ x กำลังสามลบด้วย สาม x กำลังสอง dx แล้วจึงค่อยทำต่อไปนะ อินทิเกรตต่อไปก็คงทำได้นะข้อสี่ไปทำเอง หนึ่งสองสามสี่ อ้าว ข้อห้าก็ไปทำต่อเอง นี่ก็ปรับฟอร์มมาให้แล้วนะปรับฟอร์มมาให้แล้ว ปรับฟอร์มให้ดูดีขึ้นแล้ว ให้ดูดีขึ้นแล้วเนี่ย กำลังลบ x มันจะบางๆหน่อย อ่ามาข้อหกเดี๋ยวมาดูข้อหก ข้อหกจะดูสักหน่อย อันนี้เนื่องจาก x บวกหนึ่งกำลังสองใช่ไหมก็ต้องใช้สูตรอะไร a บวก b ทั้งหมดกำลังสองได้เป็น a กำลังสองบวกสอง ab บวก b กำลังสอง เป็นต้น ตรงนี้ว่า x บวกหนึ่งกำลังสองก็อินทิเกรตจากลบสองถึงสอง เอ่อสิบสองก็กระจายเป็น x กำลังสองบวกสอง x บวกหนึ่งกระจายให้ดูแลนี่ก็ทำด้วยเอาสิบสอง x คูณเข้าไปใช่ไหมคูณเข้าไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวคูณเข้าไป ก็เป็นสิบสอง x กำลังสามบวกยี่สิบสี่ x กำลังสอง สิบสองคูณ หนึ่ง สิบสอง x ใช่ไหม แล้วก็ใส่ตรงนี้ dx แล้วก็ทำต่อไป นะ ทำต่อไปนั่นเอง อ้าวก็ทำต่อนะ integrate integrate เอ่อ สิบสอง x กำลังสามก็ได้เป็นอะไร สิบสอง x กำลัง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ส่วนสี่ใช่ไหมบวก สิบสอง ยี่สิบสี่ x กำลังสองก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งเป็นสามส่วนสาม บวกสิบสอง x กำลังหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองส่วนสอง บวก c ไม่ต้องใช้ ในขอบเขตตั้งแต่ลบสองถึงสองจากล่างถึงบน ทำตรงนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะก็เท่ากับ สาม x กำลังสี่บวกแปด x กำลังสาม หก x กำลังสองขอบเขต ลบสองถึงสองนะ ลบสองถึงสอง ก็ ขอบบนมาแทนใช่ไหมดวงทำวงเล็บสองเล็บฟังก์ชันสองฟังก์ชัน เออทำอย่างนี้ เอาตัวบนมาแทน x สามวงเล็บตัวข้างบน สองยกกำลังสี่บวกแปดคูณสองกำลังสามบวกด้วยหก คูณด้วยสองยกกำลังสอง f f b f b ตรงนี้ก็คือเป็นขอบเขตจาก A ถึง B ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร F F B นั่นเอง อันอันหนานี้ก็เป็น F A นะ ขอบเขตจาก A ถึง B f x dx ตามสูตรใช่ไหม ตามสูตรใช่ป่ะ นะ อ้าวเอาลบสองไปแทนสามคูณลบสองยกกำลังสี่ บวกแปดคูณแทนที่ x ด้วย ลบสองกำลังสามบวกด้วยหก ลบสองยกกำลังสองนะ นี่คือทำที่แคบไปหน่อย บวก หกคูณด้วยลบสองกำลังสองอ่ะยืดมาหน่อยนะ ก็ได้เท่าไหร่ สองกำลังสี่คือ สองคูณสี่ตัวสิบหกสิบหกสามสี่สิบแปด สองกำลังสามคือแปดแปดแปดหกสิบสี่ สองกำลังสองคือสี่สี่หกยี่สิบสี่ ลบ ลบสองยกกำลังสี่ได้เท่าไหร่ เป็นเลขคู่ก็สิบหกสิบหกสามเป็นสี่สิบแปดเหมือนกัน เอ่อลบสองกำลังสามได้ลบแปดใช่ไหม ลบแปดลบแปดคูณแปดแปดแปดหกสิบสี่ก็เป็นลบหกสิบสี่เนาะ อันนี้ บวก ลบสองยกกำลังสองได้สี่สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ อ้าวแล้วก็ถอยวงเล็บเลยก็ได้เพราะมันจะมีตัวที่มันบวกลบกันน่าจะพอได้เนาะ ตัวหน้าถอดมาสี่สิบแปดบวกหกสิบสี่บวกยี่สิบสี่ นะ ตัวหน้าลบคูณเข้าไปลบสี่สิบแปดลบคูณลบเป็นบวกหกสิบสี่ ลบคูณบวกได้เป็นลบลบยี่สิบสี่อ้าวก็จะมีตัวที่ บวกกันลบกันหมดไป บวกยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่ บวกสี่แปดลบสี่แปด ก็เหลือสองตัว หกสิบสี่หกสิบสี่ใช่ไหม หกสิบสี่บวกหกสิบสี่ก็กลายเป็นร้อยยี่สิบแปดต่อ ปืดปืด แค่นี้เอง นะ จบ แค่นี้ อืม ปืด นี่ ให้ถูกไปเลย นะนักเรียนก็ไปทำข้อที่เหลือ ข้อที่ครูไม่ได้ทำให้ดูนักเรียนไปทำเป็นการบ้าน ก็ไม่ยากอะไรเนาะ นี่ไม่ยากอะไร อ่ะ ก็แค่นี้เอง นะ แค่นี้